ที่เรารู้สึกเคว้ง เพราะเราไม่รู้จุดยืนของตัวเอง ไม่รู้ว่าจุดหมายเราคืออะไรกันแน่ จะไปทำตามความฝัน หรือทำตามสิ่งที่คนอื่นต้องการ มีความกดดัน เพราะว่าเราคุ้นชินกับการทำตามคำสั่งค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะต้องไปซ้อมฟุตบอลทุกครั้งเลยตอนเย็น แต่ลึกๆแล้วรู้สึกไม่ได้มีความสุขนะ ไม่ได้อยากจะทำมันจริงๆหรอก ลองสังเกตตัวเองนะคะ ถ้าเราทำสิ่งที่ไม่ชอบนานๆ ร่างกายของเราจะเริ่มเดี๋ยวก็ป่วย เดี๋ยวก็ไม่สบาย นั่นเป็นเพราะร่างกายต้องการป้องกันตัวเอง ลึกๆเรารู้สึกว่าไม่อยากไปทำสิ่งนี้เลย ไม่มีความสุขกับสิ่งนี้ จึงทำให้มีอาการของร่างกาย เพื่อที่จะหาเหตุผลว่าฉันจะไม่ไปทำสิ่งนี้ละ ต่างกันกับคนที่ชอบนะคะ ต่อให้มีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนจะไม่สบายก็ไปอยู่ดี เพราะมันสนุก ใจมันตื่นเต้น แล้วมันเป็นเป้าหมายของเราจริงๆ จะทำยังไงให้เราไม่เคว้งอีกต่อไป ให้น้องลองหางานอดิเรกหรือกิจกรรมใหม่ๆ ที่ไม่ใช่ลูปแบบเดิมอะค่ะทำกิจกรรมใหม่ๆ ที่หลากหลาย น้องจะได้เห็นเลยว่า เฮ้ย ฉันสามารถทำสิ่งนี้ได้ เฮ้ย ฉันสามารถเป็นสิ่งนี้ได้นี่นา ทุกครั้งที่ทำสิ่งนี้มีความสุข มีไอเดียผุดขึ้นมา ลืมวันลืมเวลาเลยอะเราจะได้เจอความสามารถของเรา และสิ่งที่เราชอบจริงๆ